สวัสดีค่ะ เนื่องในสุภวารดิถีขึ้นปีใหม่ ในนามของฝ่ายบริหาร คณะครู นักเรียน และบุคลากร โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ 2ขออำนวยอวยพร เนื่องในเทศกาลปีใหม่ ขอบารมีหลวงพ่อพระพุทธโสธร ได้จงโปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ตลอดกาลและตลอดไป สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ปกครองคุณครูและก็นักเรียนทุกคนนะครับเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ประจำปี 2566 นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับในการดำเนินชีวิตตลอดปี 2565 ที่ผ่านมาเราผ่านอะไรมามากมายนะขอให้ปีใหม่นี้นะครับดำเนินชีวิตด้วยแรงบันดาลใจและก็ทำสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นกับชีวิต Wish you all the best. Happy New Year 2023 สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ 2566 ค่ะ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นะคะ ขอให้ผู้ปกครองนักเรียน นักเรียนและคุณครู โรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์ 2ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่คณะครูนักเรียนผู้ปกครองขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีความสุขในทุกสิ่งร่างกายสุขภาพแข็งแรงสุขสันต์วันปีใหม่ครับ
สวัสดีครับเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออวยพรให้คณะครูนักเรียนผู้ปกครองมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีครับ